ครับสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ้งไอ้ บูธของศูนย์ศึกษาการพัฒนา การจัดการพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าที่สองครับพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ สัตว์ป่าที่สองครับพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเดี๋ยวมาดู กิจกรรมของ อ่า ของบูธนี่พี่น้องนี่ นะครับก็จะมีลงลงทะเบียนรับ กล้าไม้ฟรีพี่น้องนี่ผู้ใดที่ นะครับ ที่เข้ามาเที่ยวงานนะมาเยี่ยมชมบูธ ครับมาเยี่ยมชมบูธครับพี่น้องครับนี่ นะครับเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าครับพี่น้องนะครับแล้วก็นี่แหละพี่น้อง ศูนย์ศึกษาพัฒนาการจัดการพื้นที่ นะครับอนุรักษ์สัตว์ป่าที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้องครับนี่ มาดูกิจกรรมนี่เป็นพันไม้พี่น้องนี่พันไม้ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเอามานะครับแจกพี่น้องเขาไปปลูกนะครับเนี่ยพี่น้อง แล้วก็มีเกษตรทางรอดรูปแบบของเกษตรทางรอดก็คือขยายผล ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ อ่าก็เป็นการปลูกปลูกไม้อะไรพี่น้องนี่ นะครับ ยกป่ามาไว้หลังบ้านพี่น้องกิจกรรมเลี้ยงโคเนื้อด้วยหญ้าที่ปลูกเอง นะครับ อำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรอำเภอคอนสารนะพี่น้องครับนี่ เกษตรทางรอดเพื่อการ พึ่งพิงป่าพี่น้องนะครับนี่อันนี้คือสาครกำไรเงิน เลี้ยงวัวในหมู่ที่จำกัดมีวัว หาโตพี่น้องอยู่ไอ้บ้านฉนวนตำบล หนองคา นะครับนี่คืออุดมสุขม่วง นะครับมีวัวทั้งหมดสามตัวนะอยู่อยู่บ้านเข้าตำบล นะครับ ตำบล บัวบ้านบัว อำเภอเกษตรชัยภูมิเนี่ยพี่น้องนี่นะครับนี่คือตัวอย่างเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการ ก็จะมีนะผักหวานพี่น้องนี่ รากเบียนของผักหวานป่าที่เกิดจากการ รากเบียนของผักหวานป่าปลูกกับ ไม้พี่เลี้ยงนะครับไม้พี่เลี้ยงเพราะว่าผักหวานป่าเติบโตได้ดีพี่น้องผักหวานป่าครับนี่ นะครับผักหวานป่า นะครับนี่พี่น้อง ผักหวานป่ากับแคบ้านพี่น้องนี่ แคบ้านดอกขาวนะครับผักหวานป่าตะกบฝรั่งเนี่ยที่ปลูกเป็นพี่เลี้ยง ปลูกเป็นพี่เลี้ยงปลาพี่น้องครับนี่เทคนิคการเพาะเชื้อเห็ด ไม ไมคอไลซ่านะครับในในตระกูลวง วงไม้ยางนาพี่น้องนี่ ต้นยางนาต้นยางพวงต้นยางเหียงพี่น้อง ไอ้ที่ว่าเป็นในลูกเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ตระกูลยาง นะครับยางแดงพี่น้องแล้วก็ยางขวดโอ้พี่น้องนี่นะครับ ยางนา ยางพวงยางเหียง ยางแดงแล้วก็ยางขวดพี่น้องครับนี่เก็บเมล็ดพันธุ์ ยางนานะครับ สองตัดปีกลูกไม้นำไปแช่น้ำสองสามคืนวิธีการเพาะยางนาพี่น้องนะครับ นะครับนี่เก็บเมล็ดยางนามาแล้วก็ตัดตัดปีกลูกไม้แล้วก็ไปแช่น้ำสองสามคืนนำนำ นำลูกไม้มาเพาะ มามาเพาะในแปลงเพาะแล้วก็คลุมด้วยฟางพี่น้อง นำลูกไม้ที่สุก ลงจากถุงเพาะชำกล้านะครับ แล้วก็ที่ห้าคือ หยอดนำสปอร์เชื้อเห็ด ลงกล้าไม้อายุหนึ่งเดือนพี่น้องนี่ ปั่นดอกเห็ด หนึ่งกิโลให้ละเอียดสองนำเห็ดที่ปั่นผสมกับน้ำเปล่ายี่สิบลิตร ผสมน้ำยาล้างจานหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะ นำน้ำสปอร์ที่ได้ไปหยอดลงบนกล้าไม้นะครับ เนี่ยพี่น้องสี่สิบถึงห้าสิบซีซีต่อ ต้นหยอด สามครั้งนะพี่น้องครับนี่นี่คือมาเยี่ยมชมบูธ นะครับของ นะครับ นี่พี่น้อง นี่เป็นกิจกรรมพี่น้องนี่กิจกรรมของบูธ นะครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องนี่ไปสนใจข้อมูล ทางด้านการปลูกป่าพี่น้องก็เชิญมาเยี่ยมชมบูธของ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนา การจัดการพื้นที่อนุรักษ์ นะครับ สัตว์ป่าที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพี่น้องนี่ครับ
เป็นคนแก่ ซึ่งการประกวดนะครับในรอบแรกของแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นบทเพลง นะครับซึ่งในแต่ละหมู่บ้านนั้น